เริ่มอ่านหรือยัง ยังใช่ไหม อ่านแล้วเหรอ อ่านแล้วจะไม่ได้ต้องไม่ต้องนอกเรื่อง ใช่ไหม เอาในประเด็นเหมือนประเทศเวียดนามเวียดนาม เวียดนามเรียนดนตรีหรือว่าเออ พูดถึง การเรียนดนตรีหรือว่าไอการการศึกษาประเทศเวียดนามเนี่ย จะมีการนอกเรื่อง ระหว่าง ระหว่างครูกับนักศึกษานักเรียน เอาวันนี้จะ มาคุยกันเรื่อง เรื่องดนตรีสากลทฤษฎีดนตรีสากล พูดถึงเรื่องดนตรีจะต้อง จะต้องมี เหมือน เราเล่นดนตรีเนี่ย พอดนตรีสากลเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง บรรทัดห้าเส้น นี่คือบรรทัดห้าเส้นใช่ไหม ใช่ไหมนี่คือบรรทัดห้าเส้นนะต้องทราบทราบที่บรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นบอกอะไรรู้ไหม บอกความสูงต่ำไม่ต้องเขียนไม่ต้องจดเลย บอกความสูงต่ำของเสียง เสียงดนตรีมันจะมีเสียงสูงสูงต่ำต่ำใช่ไหมล่ะเสียงกลางๆบรรทัดห้าเส้นจะบอก บอก ความ สูงต่ำ ของ เสียง นะ บรรทัดห้าเส้น ก็จะมีเส้นนับเส้นล่างเป็นเส้นที่ หนึ่ง นะครับ นับขึ้นมาเป็นเส้นที่สองนับขึ้นมาเป็นเส้นที่สามนับขึ้นมาเป็นเส้นที่สี่นับขึ้นมาเป็นเส้นที่ห้า เสียงไหนสูงกว่ากัน อ่าเสียงที่ห้าสูงกว่าเส้นที่สี่สามสองหนึ่ง
เส้นที่ห้า
เสียงที่สาม สูงกว่าเสียงที่
สอง
สองกับหนึ่ง เสียงที่ห้า สูงที่สุดเสียงที่สี่ต่ำกว่าเสียงที่
ห้า
ห้าสูงกว่าเสียงที่สามสองหนึ่งนะครับนี่คือบรรทัดห้าเส้น โอเคไหม
ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าโน้ตคาบเส้นนะครับ เวลาออกข้อสอบหรืออะไรโน้ตคาบเส้นนี่โน้ตคาบเส้นมีอยู่กี่ตัว
ห้าตัว
อ่าห้าตัว นะครับ โน้ตในช่องมีช่องที่หนึ่งช่องที่สองนะครับช่องที่สามช่องที่สี่ โน้ตในช่องมีอยู่กี่ตัว
สี่
สี่ตัวนะครับช่องที่หนึ่งช่องที่หนึ่งต่ำกว่าช่องที่
สอง
สอง สาม สี่ช่องที่สามสูงกว่าช่องที่ สองและหนึ่งช่องที่สี่สูงกว่าช่องที่สามสองหนึ่งนะครับนี่คือบรรทัดห้าเส้นบอกความสูงต่ำของเสียง โอเคไหม เนี่ย ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องรู้จักอีก ขาดไม่ได้สามอย่างนี้ หนึ่งบรรทัดห้าเส้นแหละ หนึ่ง บรรทัดห้าเส้น บอก ความ สูง ต่ำ ของ เสียง ดนตรีนะต้องบอกนี้นะ ถ้าเขาถามข้อสอบถามว่าบรรทัดห้าเส้นบอกให้ทราบอะไรประมาณนี้นะต้องบอกว่า บรรทัดห้าเส้นบอกความสูงต่ำของเสียงดนตรี ต่อไป กุญแจประจำหลัก นะครับกุญแจประจำหลัก อย่างที่สองกุญแจประจำหลักกุญแจประจำหลักจะอยู่ หัวห้องเพลงทุกตลอดนะครับหัวห้องเพลงตลอด ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็คือกุญแจซอน กุญแจซอนเขียนอย่างนี้ เขียนอย่างนี้เวลาเขียนเขียน ม้วนอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ ม้วนอย่างนี้ลงมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับนี่นี่คือกุญแจซอน หน้าตาเป็นอย่างนี้ กุญแจซอนมี เดี๋ยวมีที่มาอะไร ที่มายังไงเดี๋ยวจะรู้ ต่อไปกุญแจฟา หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้กุญแจฟา หัวกุญแจม้วนอยู่เส้นที่เท่าไหร่ เส้นที่สี่กุญแจซอนหัวกุญแจม้วนอยู่เส้นที่สองนะเวลาสอบนะ ต่อไป กุญแจโด นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะเวลาเจอในข้อสอบ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ชี้อยู่ไปทั่ว นะ นะครับนี่กุญแจโด กุญแจโด นี่เรียกว่า กุญแจ โด อันนี้กุญแจฟา เบส ไปเจอในภาษาอังกฤษก็ต้องว่าฟาเบสนะ F clef เซเว่น clef อย่างเงี้ย middle C อะไรประมาณนี้นะนะ middle C หรืออะไรอ่านในหนังสือมันก็ก็จะมี อ่านครูจะไม่ไม่พูดเรื่องเป็นภาษาอังกฤษให้ให้เราเข้าใจว่าอันนี้กุญแจฟาอันนี้กุญแจซอนอันนี้กุญแจโด กุญแจประจำหลักบอกให้ทราบตำแหน่งของเสียงในบรรทัดห้าเส้นนะครับเวลาเวลาออกข้อสอบหรือ หรือเราไปเจอ อันที่สอง กุญแจ ประจำหลัก บอก ให้ทราบ ตำแหน่ง เสียง ดนตรี ใน บรรทัด ห้าเส้น นะครับกุญแจประจำหลัก ถ้าไม่มีกุญแจประจำหลักเราก็จะไม่รู้เลยว่าเสียงนั้นเป็นเสียงอะไร โอเคไหม ประมาณนี้ สองอย่างเนาะ มันจะต้องประกอบไปด้วยสามอย่าง สาม ตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ต สามตัวโน้ต บอก ให้ ทราบ เสียงดนตรี นะว่าเป็นเสียงดนตรีที่เปล่งออกมา มันจะต้องมีตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตมันก็จะย่อยๆออกมา สามจุดหนึ่ง ลักษณะตัวโน้ต ลักษณะตัว ตัวโน้ตนะครับนะ ลักษณะตัวโน้ต บอก ความ สั้น ยาวของ เสียงดนตรีนะครับลักษณะตัวโน้ตนะบอกตัวตัวไหนสั้นตัวไหนยาวจะต้อง เป็นลักษณะตัวโน้ต ตัวหนึ่งผ่านไหม อันนี้สองผ่านไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อย ค่อยเข้มข้นไปเรื่อยๆตัวโน้ตลักษณะตัวโน้ตนะครับ อ่ะมาดู ในสมัยโบราณ ในสมัยโบราณเนี่ย ไม่ได้บันทึกแบบนี้ บันทึก บันทึก ตัวโน้ต บนบรรทัดสิบเอ็ดเส้น นะครับ นะ ในสมัยโบราณเนี่ยบันทึกบันทึกไว้บรรทัดสิบเอ็ดเส้น เขาเรียกว่าบรรทัดรวมใหญ่นะครับ เวลาเราไปออกข้อสอบหรือไปเจอในข้อสอบในสมัยโบราณ การบันทึกตัวโน้ตบันทึกด้วย ด้วยบรรทัด กี่เส้น มันก็จะตอบว่าก็ห้าเส้น ขอ แปดเส้น คอเก้าเส้น คอสิบเอ็ดเส้นอะไรประมาณนี้นะต้องต้องตอบว่าสิบเอ็ดเส้นนะครับในสมัยโบราณบันทึกด้วยบรรทัดสิบเอ็ดเส้น เป็นยังไง เส้นที่หนึ่งก็จะนับเส้นที่หนึ่งเป็นเส้น เส้นล่างสุด หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สามเส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปดเส้นที่เก้า เส้นที่สิบ เส้นที่สิบเอ็ด นะครับนะ บรรทัดสิบเอ็ดเส้น คราวนี้มันบอกเขาบอกว่า นักดนตรีอ่ะมันอ่านยาก เขาเลยมีระบบจัดการมาใหม่บอกว่าเครื่องดนตรีมันอ่านยากเลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เครื่องดนตรีไหนเสียงสูงสูง ให้ใช้ ห้าเส้นบน ห้าเส้นบน เครื่องดนตรีไหนต่ำๆให้ใช้ห้าเส้นล่าง นะครับนะในสมัยโบราณนะตัดแล้วคราวนี้บอกว่าไม่ไหวแล้วอ่านโอ้ยยุ่งยากอ่านไม่ไหว ให้ตัด เส้นที่หกออกนะครับก็เลยตัดเส้นที่หกออก เส้นนี้ก็โดนตัดออกมา นะครับเส้นนี้โดนตัดออกไป เขาเลยบอกว่า โน้ต โน้ตที่คาบเส้นที่ หก นะครับเขาเรียกว่า middle C หมายถึงโดศูนย์กลางนะครับตัวโด โด ศูนย์ กลาง ภาษาอังกฤษว่า middle C นะต้องบอกว่าเนี่ยเราก็คาบเส้นที่หกเนี่ยมันชื่ออะไรประมาณนี้นะต้องบอกว่าโดศูนย์กลาง นะครับโดศูนย์กลาง ให้เครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำๆใช้กุญแจฟา ให้เครื่องดนตรี ที่มีเสียงสูงๆใช้กุญแจซอน นะครับ ก็เลยได้สองอย่างแต่มันไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่แค่สองอย่างนี้หรอก อ่ามาดู เครื่องดนตรีที่มีเสียงสูงๆเช่น ที่เราเห็นนะ ฟลุตนะครับใช้กุญแจซอล ฟลุตหน้าตาเป็นฟลุตเป็นยังไงรู้พอรู้จักไหมอ่า คลาริเนต เนต ก็ใช้ ทรัมเป็ต แซกโซโฟน กีตาร์ อะไรอีก อะไรที่มีกุญแจซอล
ไวโอลิน
ฮะ
ไวโอลิน
ไวโอลินโอ้ใช่นะเวลาข้อสอบ นะไวโอลิน นะอะไรอีก
คอร์เน็ต
คอร์เนตอ่าคอร์เนตก็ใช่คอร์เนตก็คือทรัมเป็ตนั่นแหละ อะไรอีก
พิคโคโล
พิกโกโลใช่อ่านะบอกข้อสอบต้องรู้นะ
โฟเกนฮอร์นใช่ครับ
ฟูเกนฮอนได้ รู้จักฟูเกนฮอนอีกนะ ข้อสอบเครื่องดนตรีบอกหลายเว้ยเครื่องเขารวม มาฆ่าเธออยู่แล้วอะไรอีก
เห็นเนาะ
ไปหานะ หาอ่ะต่อไปเครื่องดนตรีที่ ที่ใช้กุญแจฟานะครับอันนี้ใช้เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงสูงใช่ไหมต่อไปเครื่องดนตรี กุญแจฟาใช้ กุญแจ ฟาเบสนะมันชื่อเต็มมันว่ากุญแจฟาเบส กุญแจฟาเบส มีอะไรบ้างกองกองทั้งหมดเลย กองชุดกองอะไรเนี่ยกองทุกประเภทที่ถ้าเห็น ถ้าเห็น percussion เรียกว่า percussion เนี่ยคำว่า percussion นี่คือรวม รวมเครื่องดนตรี
ยกสุดเลยนะครับ
อ่ายกชุด อย่างนี้นะ percussion คือรวมพวกเครื่องตีเครื่องอะไรเนี่ยเขาเรียก percussion
ใช่ครับ
percussion นะครับกองชุด ทิมมาริน เบส drum ฉาบ เครื่องดนตรีที่มีเสียงแน่นอนกับเสียง เสียงแน่นอนก็คือ มีเสียงเดียวอะเสียงแน่นอนแต่ว่าพวกที่เปลี่ยน เป็นเสียงได้ทิมพานีอะไรพวกนี้เสียงเปลี่ยนเสียงได้ไซโลโฟนหน้าตาเป็นยังไงต้องต้องเดี๋ยวค่อยว่ากันในเครื่องดนตรีพวกนี้จะพวกกลองทั้งหมดนะครับ ทูบ้า นะใช้กุญแจฟา ยูโฟเนียม เนียม อะไรอีก ทรอมโบน เดี๋ยวทรอมโบนเอาไว้ทรอมโบนนี่จะเป็นเครื่องดนตรีที่ ที่เล่นทั้งกุญแจโดและนะเครื่องดนตรีไหนเวลาออกข้อสอบเครื่องดนตรีใดที่สามารถเล่นทั้งกุญแจฟาเบสและกุญแจอื่นกุญแจโดหรือว่า ทรอมโบนเล่น กุญแจอะไรประมาณนี้นะก็ กุญแจโด ขอ กุญแจฟาเบส คอกุญแจฟาเบสและกุญแจโด งอกุญแจซอนประมาณนี้มันจะลวงมานะ ทรอมโบนนี่ได้ทั้งกุญแจฟาเบสและกุญแจโด นะทรอมโบนนี่พิเศษ ทรอมโบน เชลโลนะครับสองสองตัวนี้เล่นกุญแจโดและกุญแจฟาเบส เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเอารู้ว่าเอารู้ว่าเครื่องดนตรีที่มันเล่นเสียงต่ำ กีตาร์เบสนะ กีตาร์เบส ดับเบิลเบส เครื่องดนตรีไหนที่มันเธอคิดว่ามันเสียงต่ำๆอ่ะคือสันนิษฐานได้เลยว่ามันเล่นกุญแจฟา แต่ไอ้เครื่อง มันจะมีตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเล่นได้สองกุญแจเฉพาะตัวนี้นะเวลาออกข้อสอบนะแล้วก็ เฉพาะเล่น เล่นกุญแจโดอย่างเดียวเลยก็คือ วิโอ ลานะครับวิโอลามันหน้าตาเป็นเหมือนไวโอลินแต่มันตัวเขื่องกว่าตัวใหญ่กว่า เชลโลมันนั่งสี มันนั่งสีตัวใหญ่กว่าแต่มันไม่เท่ากับดับเบิลเบสดับเบิลเบสตัวใหญ่นะ แต่เชลโลเนี่ยมันนั่ง นั่นแหละมันใช้สองกุญแจเหมือนทรอมโบน วิโอลามันจะใช้กุญแจโดอย่างเดียวเลย ครับไวโอลินก็ใช้กุญแจซอนอย่างเดียว เครื่องดนตรีที่ บาริโทน บาริโทนมันก็คือตัวยูโฟเนียมตัวเล็ก นะครับ ตระกูลฮอน บาริโทนเนี่ยตัวเล็กๆแต่แต่มันหน้าตาเหมือนยูโฟเนียม งงไหม เห็นไหมเคยเห็นไหมเดี๋ยวค่อยไปดูรูปนะเดี๋ยวว่าเราพูดถึงสังคีตนิยมค่อยค่อยว่าไปอันนี้ทฤษฎีไป โอเคไหมตรงนี้ โอเคไหม คือ คือเครื่องดนตรีเนี่ย มีบรรทัดสิบเอ็ดเส้นแล้วก็แยกออกไปเป็น ห้าเส้นบนห้าเส้นล่างโน้ตที่คาบเส้น ที่หกเรียกว่าโดศูนย์กลางแค่นี้จำให้ได้นะครับโดศูนย์กลาง เร็วไหม เร็วไหม อธิบายเร็วไหมหรือเอาช้ากว่านี้
พอดี
พอดีอยู่ครับ
Middle แปลว่ากลาง
อ่า
Middle ที่แปลว่ากลาง
ต่อไปชื่อตัวโน้ต เอาชื่อตัวโน้ตก่อนนะ
ครับ
ชื่อตัวโน้ต โน้ตสากล โน้ตอังกฤษ โน้ตอักษรที่เราจะต้องรู้จัก อันนี้อะไร
โด
โด อันนี้
เร
เร
อันนี้
มี
อันนี้
ฟา
อันนี้
โซ
อันนี้
ลา
อันนี้
ที
อันนี้
โด
เธอรู้เธอชำนาญอันนี้มาก ใช่ไหม
ครับ
โน้ตจีนเหรอ เขาถามว่าโน้ตเชเว เสียงอะไรประมาณนี้นะ เป็นเสียงอะไร เราจะตอบอะไร ก โด แฟต ขอ ซอน แฟต คอ มี แฟต งอ ลา แฟต ตอบข้อไหน
กอไก่
มึนใช่ไหม ไม่มีความรู้ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเจอผมจะเดาเป็นหลัก อ่า มาดู ในประเทศจีน คนจีนหรือว่าประเทศจีนเขาจะไม่รู้จักอันนี้นะครับ เขาไม่รู้จักอันนี้ เขาจะรู้รู้จักโน้ตตัวตัวเลข ภาษาอังกฤษโน้ตตัวเลขเขาเรียกว่าโน้ตเชอร์เวย์นะครับ โน้ตเชอร์เวย์
ชู
กำหนดให้เลขหนึ่งแทนตัวโด เลขสองแทนมี
มี
เลขสามแทน
มี
มี
มี เลขสี่แทน
ฟา
ฟา เลขห้าแทน
ซอน
ซอน เลขหกแทน
ลา
ลา เลขเจ็ดแทน
ที
ชี
เลขอะไรต่อไป
หนึ่ง
เออ น่ะเห็นไหมเลขหนึ่งนะ มีแค่นี้นะ เลขหนึ่งใช่ไหมบางคนนะ เลขแปดคืออะไรประมาณนี้รวงนะ ข้อสอบอะรวงไป เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ อะไรประมาณนี้ มีแค่นี้โน้ตจีนนะ เลเลเลโดมีเลโด เลเลเลโดมีเลโด ลาลาลาซอนฟาซอนลา ใช่ไหม
ครับ
สองสองสองหนึ่งสามสองหนึ่งหกหกหกห้าสี่ห้าหกจีนจะรู้อย่างนี้ว่าเพลงธรณีกันเสียงอย่างนี้เล่นได้เลยไปเจอนี่งงเต็ก
ครับ
นะครับ
โอเค
อันนี้ก็คือโน้ตเชอร์วี อันนี้โน้ตไทย อันนี้โน้ตจีน หรือเชอร์เว
ชื่อ
จะพบตรงไหน จะพบในพวกโน้ตขลุ่ย ขลุ่ยโน้ตอิเล็กโทนของเด็กเล่นน่ะ
C
นะ นี่นะ มันจะดูตามเนื้อร้อง นี่เขียนตามเนื้อร้องมาอยู่ข้างใต้ หนึ่งชาบสองชาบอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปโน้ตภาษาอังกฤษ โดเท่ากับ
C
C เรเท่ากับ
D
D มีเท่ากับ
E E
ฮะ
E
E ฟาเท่ากับ
F
F อ่าแสดงว่ามีความรู้อยู่ ซอนเท่ากับ
G
G ลาเท่ากับ
A
A บางคนเนี่ยจืดใช่ไหมข้อสอบมาลาเท่ากับเสียงอะไร L เนี่ยลาใช่ไหมล่ะ L หรือลาใช่ไหมล่ะ นี่นะ A T อ่ะ
B
B C
C
C
นะคืนมาเสียงเดิมโอเคไหมนี่คือโน้ตภาษาอังกฤษ ต่อไปก็โน้ตสากล โน้ตสากลเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังนะจำตัวนี้ให้ได้ก่อนโอเคไหมนี่คือโน้ตโน้ตอักษรแทนชื่อ ชื่อโน้ตนะครับโน้ตโน้ตอักษรไม่ใช่โน้ตสากลไม่ใช่โน้ตอันอื่นไม่ใช่โน้ตนั่นอ่าลองหันมา
C G.
หันไปที่โทรทัศน์นะโทรทัศน์อันไหนที่ที่เราเราจำได้เราก็ว่ากันอันที่หนึ่งเห็นไหมเขาบอกว่าการบันทึกตัวโน้ตเป็นเครื่องหมายที่บันทึกแทนเสียงใช่ไหม
มันดับแล้ว
เพื่อมันดับมาเปิดเปิดไอ้ข้างหลังตัวใต้ข้างหลังทางนู้นเออทางนู้นข้างหลังทางนู้น โอเคไหมติดไหม ติดไหม
ติดอยู่ครับ
อ่าเห็นไหมอันอันแรกเขาที่ที่ครูบอกว่าตัวโน้ตอ่ะเป็นเครื่องหมายแทนเสียงดนตรี ลักษณะตัวโน้ตบอกให้ทราบความสั้นยาวบรรทัดห้าเส้นบอกให้ทราบความสูงต่ำนะครับอันนี้คือบรรทัดห้าเส้น
ซุ่มสวยงาม
อันนี้คือลักษณะตัวโน้ต อันนี้คือกุญแจประจำหลักใช่ไหม อันแรกกุญแจอะไร
ซอล
กุญแจซอนอันนี้กุญแจ
ฟา
ฟา
ฟาอันนี้กุญแจ
โด
โดนะครับ อันที่ครูทวนไปก็เนี้ย การนับเส้นนะนับเส้นอย่างนี้เส้นล่างบนบนบน โน้ตคาบเส้นมีอยู่ห้าตัวโน้ตในช่องมีอยู่
สี่
สี่ตัว
สี่ตัว เวลานอกจากนั้น การ เพิ่ม
เส้นน้อย
เพิ่มค่าตัวน้อย อ่าเพิ่มค่าตัวโน้ตที่มันเสียงสูงกว่าบรรทัดห้าเส้นเขาจะใช้ เส้นน้อยนะครับ
ครับ
เวลาเราเนี้ยเส้นน้อยก็คือ มันมีทั้งบน และล่างนะครับอันนี้เส้นน้อยที่หนึ่งอันนี้เส้นน้อยที่
สอง
สอง อันนี้เส้นน้อยที่สามสามนี่ก็คืออยู่บนสุดนะ
สาม ครับ
เส้นน้อยน่ะจะขีดเส้นสั้นๆขวางไปในแนวระนาบของบรรทัดห้าเส้น นะครับเส้นสั้นๆเพื่อที่จะบันทึกตัวโน้ตอันนี้ข้างล่าง เส้นกลางเนี่ยเส้นที่เท่าไหร่
สอง
สองเส้นนี้เส้นที่
สาม
อื
เส้นที่หนึ่ง
มเส้นที่สามนะอันนี้เส้นที่หนึ่งอันเนี้ยเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม
หนึ่ง สาม
อ่าลักษณะตัวโน้ตอันนี้
เขียนได้หลายสุดสามเส้นบ่ครับครับ
โอ้บักหลายสี่เส้นก็มีห้าเส้นก็มี
ก็ได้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 ไปเรื่อยๆบ่ครับ
เออ เออได้ ฟุตเนี่ยใช้ห้าเส้น
เรื่อย
นะทูบ้าเนี่ยอ่านอ่านตัวนี้แทบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอ่านข้างบนมาเนี่ย อ่านแต่เนี่ย บรรทัดเส้นน้อยนี่ ชำนาญมากทูบ้า อ่าลักษณะตัวโน้ต ลักษณะตัวโน้ตเขาบอกว่าแทนเสียงดนตรีบอกความสั้นยาวของเสียง นี่นะตัวอันนี้เรียกว่าตัวกลม อันนี้เรียกว่าตัว
ขาว
ขาวอันนี้เรียกว่าตัว
ดำ
ดำ
ดำอันนี้เรียกว่าตัว
เขบ็ต
เป็น
เขบ็ตหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้น
นะครับ อันนี้เวลารวบหางจะเป็นอย่างนี้ ตัวกระเบนหนึ่งชั้นรวบหางรวบสองหาง รวบสามหาง รวบสี่หาง จุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อบอกความสวยงาม ในการบันทึกเท่านั้นนะ
ครับ
คือถ้ามันเขียนขีดหางงอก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 มันก็ไม่สวยงาม มันก็เลยรวบหางเพื่อความสวยงาม เนี่ยเขาบอกว่า จุดประสงค์เนี่ยบอกว่าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เกะกะ ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ตัวโน้ตคาบเส้นมีอยู่ห้าตัว โน้ตในช่องมีอยู่สี่
สี่ตัว
โน้ตเหนือเส้นมีอยู่หนึ่ง
สอง
โน้ตใต้เส้นมีอยู่
หนึ่ง
หนึ่งรวมกันเป็นสองนะครับ
สอง
อันนี้โน้ตคาบเส้นน้อย นะมันเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะชื่ออะไรเราต้องไปไปว่ากันอีกเนาะ
ครับ
อันนี้โน้ตคาบเส้นน้อยล่าง คาบเส้นน้อยที่หนึ่งคาบน้อยที่สองคาบน้อยที่สาม
สอง
อันนี้โน้ตเหนือ อันนี้โน้ตเหนือเส้นน้อยนะครับอันนี้โน้ตเหนือเส้นน้อยอันนี้เหนือเส้นน้อยที่
สาม
สาม
สามอันนี้เหนือเส้นน้อยที่
สอง
สองอันนี้เหนือเส้นน้อยที่
หนึ่ง
หนึ่งอันนี้ใต้เส้นน้อยที่
สาม
สามอันนี้
สอง
สองหนึ่งโอเคไหม
ครับ
เพื่อเพื่อความรวดเร็วที่เราจะไป อันนี้เรียกว่า เรียกว่าชื่อประจำเสียงของตัวโน้ตนะครับ เสียงข้างบนนี่เสียงแหลมหรือเสียงทุ้ม
แหลม
แหลมใช่ไหมล่ะเสียงบนนี่มันต้องเสียงแหลมเสียงต่ำเสียงทุ้มก็จะอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ ถ้าเธอมองเป็นรูปอะไร
พีระมิดครับ
พีระมิด มองเป็นรูปทางรถไฟได้ไหม
ได้
อ่าไกลๆใช่ไหมล่ะ ต่อไปกุญแจประจำหลัก นะครับ นี่มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะ ต้องจำอันนี้เป็นอันนี้กุญแจซอนต้องจำ นะกุญแจฟาต้องจำกุญแจฟาม้วนอยู่เส้นที่เท่าไหร่ สี่กุญแจซอนม้วนอยู่เส้นที่
สอง
สอง กุญแจโดอัลโต้อยู่เส้นที่
สาม
สาม
สามกุญแจโดเทเนอร์อยู่เส้นที่
สี่
สี่อ่ามาดูอันนี้อันนี้ไปก็ได้ ข้อสอบอาจจะเป็นแบบนี้ กุญแจ ซอน มี ต้น กำเนิด มาจาก อะไรประมาณนี้นะ